ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสายรุ้งก็จะมารีวิวแป้งนะคะที่ไปเดินลัดเลาะที่วัตสันมาค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะที่วัตสันก็มีจัดโปรโมชั่นซื้อชิ้นที่2บาทเดียวค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสายรุ้งก็มี ผลิตภัณฑ์ดีๆมาอวดเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะและช่วงนี้เป็นช่วงที่สายรุ้งอยากจะมาบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าที่วัตสันนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะทุกคนซื้อชิ้นที่2ในราคาเพียงบาทเดียวค่ะทุกคนนะคะผลิตภัณฑ์ที่ไปลัดเลาะมาจากวัตสันนะคะสายรุ้งก็จะบอกเพื่อนๆเลยนี่เลยค่ะ แป้งพับค่ะทุกคนของ sasi แป้ง sasi Mousse Mellow Foundation Powder นะคะทุกคนเป็นแป้งนะคะที่มีเนื้อละเอียดมากนะคะบอกก่อนว่าไปเดินเลาะที่วัตสันมาค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ไปดูว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะที่ชิ้นที่2ในราคาบาทเดียวนะคะก็ไปเดินแถวแถวเคาน์เตอร์แป้งนะคะก็ไปดูมีหลายยี่ห้อเลยค่ะที่จัดโปรโมชั่นตอนนี้นะคะก็ไปสะดุดตาที่บูธของ sasi นะคะทุกคน sasi Mousse Mellow Foundation Powder นะคะแป้งอันนี้ก็จะเป็นแป้งที่ เขาจะมีตัว test ให้นะคะมี3เฉดสีด้วยกันนะคะมีเบอร์01 02แล้วก็03นะคะก็ไปลอง test ดูนะคะไปเจอแป้งของ sasi ก็ลองสัมผัสเนื้อดูนะคะเนื้อละมุนนุ่มมากค่ะทุกคนนะคะก็เลยลอง test ดูกับผิวของตัวเอง แล้วก็ถูกใจค่ะมันเข้ากับผิวตัวเองด้วยนะคะแป้งอันนี้พี่สายรุ้งก็เลยซื้อเบอร์01วานิลามานะคะ01วานิลานะคะอันนี้เป็นแป้งพับนะคะที่ผสมรองพื้นค่ะทุกคนมีเนื้อละมุนมากค่ะนะคะ ในนี้เคลมว่าไม่ว่า จะอยู่มุมไหนนะคะก็โชว์ผิวเนียนกระจ่างใส ด้วยพลัง นะคะของเทคโนโลยีที่ มี การเบลอรูขุมขนค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนมีเสน่ห์อนูแป้งละเอียดมากนะคะเนียนแนบไปกับเนื้อผิวของหน้าเราเลยนะคะทุกคนแล้วก็ ติดทนนานไม่หลุดลอกค่ะปกปิดดีเยี่ยมคุมมัน ขั้นสุดถึง12ชั่วโมงนะคะทุกคนพร้อมกับ ปกปิดปกป้องผิวของเราจากแสงแดดด้วย SPF 50 PA บวกๆนะคะช่วยให้เราสวยได้ตลอดทั้งวันไม่มี drop เลยนะคะทุกคนอันนี้พี่สายรุ้งก็ลอง test มาแล้วนะคะก็ใช้ต่อจากครีมรองพื้น BB ที่แนะนำไปในคลิปที่แล้วนะคะทุกคนพี่สายรุ้งก็เลยใช้แป้ง Mousse Mellow นะคะ Foundation Powder ของ sasi นะคะทุกคนเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเปิดตลับข้างในให้ดูนะคะว่าหน้าตาของตลับแป้งเป็นยังไงบ้างนะคะแค่กล่องสีชมพูก็ถูกใจพี่สายรุ้งแล้วนะคะ มาดูข้างในกันเลยนะคะนี่ แท้แดตลับแป้งเป็นสีชมพูค่ะน่ารักมากเลยเป็นสีชมพูแบบออกนุดๆหน่อยนะคะทุกคนพาสเทลค่ะแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมีพลาสติกรองด้วย1ชั้นแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นช่องใส่พับแบบนี้ค่ะทุกคน เนื้อพับก็นุ่มๆนะคะเด้งๆดีค่ะทุกคนนะคะเนื้อผิวของ แป้งนะคะก็มีความละเอียดละมุนนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่พี่สายรุ้งก็ ซื้อมาลองแล้วนะคะทุกคนนี่ เข้ากับผิวดีมากนะคะพี่สายรุ้งจะถูกกับแป้งเบอร์1นะคะมันมี3เฉดสีนะคะสำหรับเบอร์1ก็จะเป็นผิวที่ขาวนะคะขาวสุดเลยนะคะ แป้ง01วานิลานะคะ02ก็จะเป็นผิวสำหรับผิวขาว เหลืองนะคะผิว2สีขาวเหลืองแล้วก็แป้งเบอร์03ก็จะเป็นแป้งสำหรับคนที่มีผิวเข้มนะคะผิวน้ำผึ้งนะคะก็ลองไปตามดูนะคะทุกคนและช่วงนี้นะคะพี่สายรุ้งก็ถูกใจตรงที่นะคะ ซื้อชิ้นที่2ในราคาบาทเดียวค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะพี่สายรุ้งซื้อมา2ชิ้น อันนี้ตลับ159บาทนะคะทุกคนซื้อชิ้นที่2ได้ในราคาเพียง1บาทเท่านั้นค่ะทุกคนนะคะ2ตลับนี้160บาทก็ตก ตลับละ80บาทเองค่ะทุกคนโอ้โหคุ้มมากค่ะทุกคนไปลองดูนะคะช่วงนี้โปรโมชั่นจัดถึงประมาณสิ้นเดือนมีนานะคะที่วัตสันทุกสาขาทั่วประเทศนะคะพี่สายรุ้งก็มาบอกข่าวดีสำหรับสาวๆที่มองหาแป้งนะคะที่น่าใช้เนื้อละมุนนะคะ confirm ว่าดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ บอกชื่ออีกนิดนึง sasi Mousse Mellow Foundation Powder นะคะมี3เฉดสีให้เลือกไปลองดูนะคะที่วัตสันนะคะทุกคนนะคะช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นชิ้นที่2บาทเดียวจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถซื้อชิ้นที่2ในราคาเพียงแค่บาทเดียวค่ะทุกคน ไปตำกันเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มาบอกต่อเรื่องราวดีๆกับความสวยความงามสำหรับสาวๆนะคะที่มองหาแป้งกันอยู่ขอบคุณที่รับชมติดตามช่อง Sairung Channel มาโดยตลอดนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปของพี่สายรุ้งฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพี่สายรุ้งด้วยนะคะและถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวดีๆมาบอกต่อเพื่อนๆเช่นเคยค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน